ค่ะล่าสุดเห็นว่าถ่ายเซ็กซี่ลงนิตยสารชื่อดังอีกเล่มหนึ่งแล้ว
ค่ะ ใช่ก็หลังจากที่ถ่ายชุดว่ายน้ำก็มีหลายเล่มติดต่อเข้ามาค่ะก็ดูคอนเซปต์พอดีหนังสือมาเป็นคอนเซปต์แบบโอเคแล้วรู้สึกว่า ทางพี่สไตลิสต์ช่างหน้าช่างผมตากล้องอะไรเงี้ยรู้จักกันอยู่แล้วก็เลยโอเคร่วมงานแต่ว่าจันก็จะมี limit ของจันอยู่แล้วว่าจะเปิดประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมุติว่าจะเป็น topless โชว์ข้างบนหมดเลยแล้วก็เอามือปิดเท่าชุดว่ายน้ำเงี้ยก็คงไม่ไหวแล้วเพราะอันนั้นเราก็คือเราก็ยอมรับว่าเราถ่ายเพื่อโปรโมทละครตอนที่เราเล่นร้ายใช่ไหม
แปลว่า feedback ดีใช่ไหมคะ
feedback ดีค่ะใช่
หลายๆคนมองว่าพี่จะหันมาเอาดีทางด้านเซ็กซี่เลยอ่ะ
ไม่ได้หันมาเอาดีทางด้านนั้นหรอกค่ะเพียงแต่ว่ามันเป็นจังหวะมากกว่าแล้วเรารู้สึกว่าเราก็โตแล้วทำอะไรก็ได้เต็มที่แล้วเราก็มี limit ในการทำงานของเรามันเหมือนกับว่าพอเราผ่านการถ่ายชุดว่ายน้ำมาแล้วเนี่ย เราก็กล้าที่จะโพสต์มากขึ้นมั่นใจมากขึ้น
อ่า
ใช่
ถ่ายเซ็กซี่มากกลัวว่าผู้ใหญ่ทางช่องอะไรอย่างเงี้ยเขาถ่ายภาพลักษณ์นางเอกอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
ถึง
อ๋อไม่ค่ะผู้ใหญ่เขาก็จะรู้ว่าเรามี limit ประมาณไหนอยู่แล้วตอนถ่ายชุดว่ายน้ำก็มีการคุยกันเอาไว้อยู่แล้วเพราะว่าส่วนตัวเราก็ไม่ใช่คนหวือหวาอะไรใช่
แสดงว่าก็จะได้เห็นกันอยู่
ได้เห็นกันอยู่ค่ะเพราะว่าก็มีแบบติดต่อเข้ามาก็มีเรื่อยๆแต่ว่าก็คือจะมี
บ่อย
limit อย่างพวกปฏิทินเลยอย่างเงี้ยก็ปฏิเสธไปเพราะว่าก็ไม่ใช่แนวหรือว่างานล้างรถอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ <laughs> ก็ทำเท่าที่ทำได้ค่ะ
ๆแล้วเรายังจะได้เห็นลุคหวานๆของพี่อยู่อีกไหมคะ
มีค่ะละครก็เป็นลุคหวานๆเหมือนเดิมค่ะเรื่องคาดเชือกตอนนี้ถ่ายทำอยู่
กลัว กลัวคนติดภาพเราหรือเปล่าแบบสาวเซ็กซี่ เลยครับ
ไม่กลัวคนติดภาพค่ะแต่อยากให้คนมองว่าเราก็แบบได้หลายลุคได้หลายแนวสามารถเปลี่ยนได้เพราะที่ผ่านมาคนก็จะติดแต่ว่าแบบเป็นสาวหวานเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยจะเซ็กซี่ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ่า
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ
ขออนุญาตถามประเด็นนิดนึงได้ไหมคะเขาบอกว่าเหมือนตอนนี้เราเหมือนบอยคอตกับแตงโมไปเลยอย่างเงี้ยจริงไหมคะ
ค่ะ หมายความว่าบอยคอตคือ
คือแบบว่าไม่กินเส้นเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่
จับ
มันจะ
อยากยุ่งกับ
จริง
เกาเหลากันนะ
ผู้หญิงคนนี้อะไรอย่างเงี้ยเกาเหลา
เกาเหลากับแตงโม
เกาเหลา
อะไรเงี้ย
ๆไม่เกี่ยวค่ะต่างคนก็ต่างทำงานต่างคนก็มีหน้าที่ของตัวเองจันก็ถ่ายละครของจันเองปกติอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าไม่ส่วนตัวกับเขามีเกาเหลาอะไรกันบ้างไหมคะ
เฉยๆค่ะก็คือต่างคนก็ต่างทำหน้าที่ของตัวเองไม่ได้มีอะไร
แต่ถ้ามีโอกาสได้ร่วมงานกัน
มีโอกาสได้ร่วมงานกันละครอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะคะได้ค่ะไม่มีปัญหา
ค่ะ
ละครอีเวนต์อะไรอย่างงี้ถ้ามีโอกาสได้ร่วมงานก็ร่วมได้ไหมคะ
มีโอกาสก็ร่วมได้ค่ะเพราะว่าเราก็เป็นนักแสดงใช่ไหมเราก็แบบมีอาชีพรับจ้างอะทำงานแล้วก็ทำได้อยู่แล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใครโดยส่วนตัวพื้นฐานนิสัยจันเข้าวงการมา12 ปีพี่ๆก็รู้ว่าจันไม่ใช่คนแบบไปหาเรื่องใครก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าทำงานได้ก็คือทำงานก็ปกติไม่มีอะไร
อ่า อย่างล่าสุดไปออกงานอีเวนต์ด้วยกันแต่ไม่ขอร่วมเฟรมกันนะหมายถึงยังไงอะ
ค่ะ มันบังเอิญมากกว่าค่ะเพราะว่าจันไปถึงงานวันนั้นคือจันทำงานตอนเช้าแล้วก็ไปถึงงานสายแล้วด้วยพอดีเจอน้องปุ๊กลุกหน้างานก็เลยเข้างานพร้อมกันก็ถ่ายรูปร่วมกันแค่นั้นเอง
หลายคนบอกว่าเรา tag team กันกับปุ๊กลุกว่าแบบไม่ขอเข้าเฟรมกับเขา
ใช่แท็กทีม
มันก็หลายคนอาจจะจับตามองเพราะว่าทั้งสองคนก็เคยมีข่าวกับน้องเขาใช่ไหม
บอย
หลายๆคนก็อาจจะจับตามองแต่จันบอกเลยว่าจันก็คือไม่อยากให้มันสานเป็นประเด็นต่อจันรู้สึกว่าจันไม่ได้วิ่งดิ้นรนที่จะต้องไปถ่ายรูปคู่ด้วยเพราะว่าเหมือนกับว่าเราก็เข้างานช้าแล้วพอมันเรื่องมันนานมาแล้วถ้าสมมติว่าเราอยู่เงียบๆของเราเฉยๆก็โอเคถ้าเรายิ่งไป ถ่ายรูปหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเหมือนกับว่ามีประเด็นให้เล่นเข้าไปอีกอ๋อไม่ถูกกันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจันก็อยากให้มันเงียบไปไม่อยากให้มันเป็น เปลืองพื้นที่สื่ออะเอาแบบเรื่องอื่นดีกว่าคือมันไม่ได้มีอะไรจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแต่เรื่องเกาเหลามันก็เคยมาหลายปีแล้วอยู่ก็มีคนขุดขึ้นมารู้สึกงงไหมคะ
เพราะว่าไม่ค่อยได้เจอกันมากกว่าค่ะก็เข้าใจได้นะอย่างจันใช่ไหมโสดไงคนไม่รู้ว่าจะเล่นเรื่องหนุ่มๆอะไรก็อาจจะเป็นเรื่องเกาเหลาอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็คือไม่มีอะไรอยู่แล้ว
ค่ะ
ไม่ซีเรียสใช่ไหมครับกับประเด็นเนี้ย
ใช่ ไม่ซีเรียสค่ะวันนั้นถ้าเจอให้ถ่ายร่วมเฟรมก็คือถ่ายได้แต่ว่าเรารู้สึกว่า มันไม่ได้แบบ เจอกันที่แบบว่าเข้างานพร้อมกันพอดีอะไรอย่างเงี้ยแต่จันกับปุ๊กลุกเข้างานพร้อมกันใช่
ตอนงานนั้นคือทราบใช่ไหมคะว่าเขาก็ไปร่วมงาน
ไปถึงงานแล้วก็เพิ่งทราบค่ะ แต่เราก็รู้สึกว่าเราก็ปกติทำตัวปกติอะไม่ได้แบบ
ถามเรื่องความรัก
อะไรเราก็เป็นรุ่นพี่ในวงการก็เท่านั้นเอง
แต่ส่วนตัวก็ไม่ได้คุยกับเขานอกรอบอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้คุยนอกรอบค่ะไม่ได้มีธุระอะไรจะคุยอะค่ะ
ค่ะ
ถามเรื่องความรักบ้างค่ะพี่
โอเค
ค่ะ
สายเซ็กซี่ขนาดนี้มีหนุ่มๆมารุมจีบบ้าง
ยัง
มีใช่ไหม
ไหม
ไม่มีค่ะ
เอาจริงเหรอ
มีคุยบ้างไหมคะพี่
จริงๆไม่มีคุยเลยค่ะหนุ่มๆคงรู้สึกคนร้ายเหลือเกินค่ะก็เลยแบบว่าถอยห่างดีกว่า
เป็นเพราะเราปิดกั้นด้วยหรือเปล่าคะหรือว่า
ไม่ได้ปิดกั้นค่ะเพียงแต่ว่ารู้สึกว่าตอนนี้ก็ยัง happy ดีอยู่อะไรอย่างเงี้ยไม่อยากที่จะแบบ รีบร้อนอะไรของเงี้ยเดี๋ยวก็มาเอง
แต่เห็นช่วงนี้จะเน้นกับการทำธุรกิจมากกว่านะคะ
ใช่อยากให้ธุรกิจมั่นคงก่อนอยากให้มันอยู่ตัวก่อนเรื่อง
ค่ะ ให้ Lucky in Game เยอะๆแล้วค่อยมา Lucky in Love หรือว่าไงคะ
ใช่ใช่อยากให้เป็นอย่างนั้นมากกว่าเพราะจะรู้สึกว่าเราเป็นคนเวลามีความรักเราเหมือนค่อนข้างที่จะแบบโฟกัสเรื่องความรักด้วยอะไรเงี้ย
จะมีหนุ่มมาจีบไหมตอนนี้
ช่วงนี้ไม่มีค่ะช่วงนี้ไม่มี
ไม่มีหรือว่ามีแต่เราไม่คิดว่าเขาจีบ
ช่วงนี้ไม่มีจริงๆ ช่วงนี้ไม่มีจริงๆใช่